Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to
สวัสดีครับคุณกิตวันนี้อยู่ในช่วงของ Fishing Gear นะครับแล้วก็ Fishing Gear เทปนี้พาท่านผู้ชมมา ตกปลาหน้าดินกันนะครับแล้วก็ เทปนี้สนับสนุนโดย Rigger พัทยานะฮะอุปกรณ์ที่อยู่ในมือผมนี่ก็จะเป็นชุด ตกปลาแบบหน้าดินนะครับเห็นไหมครับคันก็จะเป็นคันแบบท่อนเดียวนะครับรอกสปินนะฮะมาดูรีวิวกันเลยดีกว่านะครับก็เป็นคันก็จะเป็น Attacker Blue Wave นะครับ Blue Wave นี่ก็จะเป็นคันที่มีทั้ง bait แล้วก็ spin เป็นคันท่อนเดียวนะครับความยาว5ฟุต9รุ่นนี้เนี่ยจะรับน้ำหนักเหยื่อได้150ถึง300 กรัมเลยทีเดียวนะครับก็สีสันนะครับโคนก็จะเป็นสีออกน้ำเงินแล้วก็เนื้อคันนี้จะเป็นสีน้ำตาล นะครับ ย้ำอีกทีนะครับมีทั้งเบสแล้วก็สปินนะครับ ดูนะฮะดูลักษณะของคันจะเป็นคันแบบหน้าดินนะฮะ คันรุ่นนี้ผมว่าน่าจะเหมาะกับการตกปลาทะเลได้ด้วย แล้วก็ส่วนรอกก็จะเป็น ตัวนี้ Attacker Red Fish นะฮะ Red Fish นี่จะมีเบอร์ 1,000 2,000 3,000 4,000 แล้วก็กระโดดมาเป็นเบอร์ 6,000 เลยนะครับรอบก็จะเป็นรอบ 5.2 ต่อ 1 แล้วก็ตัวรอกนี่จะเป็นกาไฟสปูลเป็นอลูมิเนียมนะฮะ วันนี้เราอยู่กันที่บ่ออเมซอนใจแอนพัทยานะฮะ มาตกปลาเล่นๆกันอยากจะเอาไอ้เจ้าชุดนี้มารีวิวที่นี่นะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะโดนปลาอะไรนะฮะก็เรียกตกหน้าดินไว้ก่อนโดนปลาอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ วันนี้เรามีน้องบีมาด้วย เดี๋ยวให้น้องบี เป็นคนช่วยอัดปลาแล้วกันนะฮะไม่รู้จะโดนปลาอะไร นะครับ
La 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 la. See the blazing Yule before us, fa la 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 la. Strike the harp.
ครับเอาแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหน้องบีโดนแล้วนะครับบลูเวฟ เยอะแล้วไม่รู้ปลาอะไร นะฮะ นี้เราใช้เหยื่อเป็นขนมปัง นะครับ น่าจะสวายโอ้โหเบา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  เดี๋ยวนะรอแป๊บ ปลาอะไรเนี่ยน่าจะสวายอีกแล้วมั้ง โอ้ยสวาย วันนี้ตั้งใจมาตกบึกทำไมได้แต่สวายนะ ใช้เดิมเลย <laughs> อุ้ยงัดลอยงัดลอย โอ้สวิงไม่พอใส่ กินแน่ดอกนี้ นี่มืออาชีพมืออาชีพเห็นไหม ดูลายเห็นไหม ที่ใจแอนเนี่ยเขาดีอย่างนี้เขามีที่ปักคันให้ด้วยนะ ไม่ต้องกลัวคันตกน้ำ มาแล้วครับน้องบีโดนอีกแล้วนะครับ โอ้โหดูลีลาของน้องบี โอ้โหนี่สัมผัสแค่นี้รู้เลยเป็นสวายนะฮะ เซียนมาก ไม่ใช่เราที่ตกมาทั้งวันก็โดนแต่สวาย นี่เราหาบึกหาพวกปลาอเมซอนไม่เจอกันเลยนะ นี่รอกที่เราใช้ก็จะเป็น Red Fish นะครับเบอร์ 6,000 เป็นเบอร์ใหญ่สุดของรอกซีรีส์นี้แล้ว สวายนะ นอกจากสวายแล้ว อ่ะเดี๋ยวนะยกวุบขึ้นมาเลยยกขึ้นมา ยกขึ้นมา3 4ว้าว สวยงามสวยงาม อ่ะวันนี้ก็ได้เห็นการทดลองการใช้งานเจ้า อุปกรณ์ชุดนี้กันแล้วนะครับ ว่ามันเป็นการสำหรับการเหมาะกับการตกปลาหน้าดินหรือว่าทุ่นลอยนะฮะผมเรียกก็เป็นหน้าดินแล้วกันนะครับ จะหน้าดินจะทุ่นลอยก็ใช้งานได้หมดแบบนี้ จริงๆแล้วสไตล์นี้ก็น่าจะเรียกเป็น boat rod ได้ด้วยนะครับ ก็คือใช้งานบนเรือ นะฮะก็ย้ำกันอีกทีว่ามีทั้ง bait และ spin นะครับความยาว5ฟุต9ท่อนเดียว รับน้ำหนักเหยื่อได้150ถึง300 กรัมเลยทีเดียว ส่วนรอก Red Fish นี่จะมีเบอร์ 1,000 2,000 3,000 4,000 แล้วก็กระโดดไปเป็น 6,000 นะครับ รอบก็จะอยู่ที่ 5.2 ต่อ 1 นะครับ ตัวเรือเป็นกาไฟ แล้วก็ขอบคุณ บริษัท Rigger นะครับ เอาอุปกรณ์ชุดนี้มาให้ทดลองใช้งานกัน นะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะไปทดลองใช้งานทะเลให้ดูกันด้วย นะครับ แล้วก็ ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆไปตกปลาที่ไหนอย่างไรอย่าทิ้งขยะลงแหล่งน้ำนะครับ หรือว่าหมายที่ไปตกปลากันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ ครั้งนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ